สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะครับเข้าสู่เรื่องความรู้เกี่ยวกับตั๋วเงินนะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนะครับ ต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าตั๋วเงินนั้นคืออะไรนะครับ จริงๆแล้วตั๋วเงินนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถใช้แทนเงินได้นะครับ โดยมากนะครับมักจะใช้ในแวดวงทางธุรกิจนะครับในชีวิตประจำวันเราส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ใช้ตั๋วเงินกันเท่าไหร่นักนะครับ ทีนี้ตั๋วเงินเนี่ยเขานิยมนำมาใช้ตอนไหนนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ตั๋วเงินเนี่ยนะฮะก็จะเอามาใช้แทนจำนวนเงินในปริมาณที่มากนะครับ ลองจินตนาการนะครับ สมมุติถ้าเกิดเรา จำเป็นต้องถือเงินนะครับจำนวนมูลค่าสัก 1 ล้านบาทนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะต้องถือเงินนะในจำนวนที่เยอะมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราสามารถ ย่อเงิน 1 ล้านบาททั้งหมดนี้เหลือเพียงแค่กระดาษเพียงแค่ใบเดียวนะครับ ความสะดวกในการใช้งานก็จะง่ายมากขึ้น เวลาเราจะพก เราก็จะถือเพียงแค่กระดาษเพียงแค่ใบเดียว และกระดาษเพียงแค่ใบเดียวนี้นะครับ สามารถใช้แทนเงินสดได้นะครับ ด้วยเจตนาของกฎหมายนะครับ กระดาษใบเดียวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนนะครับ และก็สามารถใช้ชำระหนี้ในทางกฎหมายกันได้ นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เรานิยมใช้ในแวดวงทางการประกอบธุรกิจการค้าเสียเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ทีนี้ โดยปกติแล้วนะครับ ตั๋วเงินที่เราใช้กันนะครับ เราอาจจะได้ยินกันนะครับ อย่างเช่นเช็คนะครับ แต่จริงๆแล้วอย่างที่สิ่งที่กฎหมายกำหนดไว้ว่ามีสถานะเป็นตั๋วเงินเนี่ยนะครับ มีทั้งหมด 3 ประเภทได้แก่1นะครับ ตั๋วแลกเงิน 2 ตั๋วสัญญาใช้เงิน และก็ 3 เช็คนะครับ โดยทั่วไปส่วนใหญ่ที่เรามักจะคุ้นเคยกันก็คือเช็คนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเหตุผลที่เขามีการใช้ตั๋วเงินกันนะครับ นอกเหนือจากที่บอกไปเมื่อตอนแรกว่านะครับ เป็นการ ย่อจำนวนเงินที่มากๆ ให้เหลือเพียงแค่กระดาษเพียงแค่ใบเดียว นะครับ นอกจากเรื่องของความสะดวกแล้วนะครับ มันยังมีเรื่องของความปลอดภัยตามมาด้วย เนื่องจากว่าตั๋วเงินบางชนิดนั้นจะมีการระบุตัวผู้รับเงินเอาไว้อย่างชัดเจนในตั๋ว นะครับ ดังนั้นคนที่ไม่มีชื่ออยู่ในตั๋วก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินตามตั๋วนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กฎหมายก็จะมีการกำหนดมาตรการในการคุ้มครองการใช้เงินตามตั๋วเหล่านี้นะครับ ให้ผู้ที่ถือตั๋วเงินนั้นนะครับ ได้รับความมั่นใจว่า จะได้รับเงินตามตั๋วอย่างแท้จริง โอเคครับ อันดับต่อไปนะครับ มาคุยเรื่องของลักษณะของตั๋วเงินครับ เรื่องของตั๋วเงินนะครับ มันก็จะมีประเด็นที่เราต้องพิจารณาอยู่นะครับ อันดับแรกเลยนะฮะเรามาดูว่าตั๋วเงินเกี่ยวอะไรกับเรื่องของ หนี้บ้างนะครับ ตั๋วเงินกับมูลหนี้นะครับตั๋วเงินเนี่ยนะครับจัดเป็นหนี้อย่างหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะจึงต้องมีการ เป็นสัญญาประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งตั๋วเงินจะมีได้เนี่ยก็ต้องมีมูลหนี้อย่างอื่น อยู่ก่อนแล้วนะครับ หมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าในการที่เราจะออกตั๋วเงิน นะครับ เพื่อใช้ทำธุรกรรมนะครับ อะไรอย่างหนึ่งหนึ่งใดได้เนี่ยต้องปรากฏก่อนว่าเราจะต้องมีมูลหนี้ตั้งต้น เช่นเราอาจจะทำสัญญาซื้อขาย นะครับ แล้วณเวลานั้นเราไม่มีเงินที่จะใช้ นะหรือว่าเงินในการชำระราคาสินค้าให้กับผู้ขายไป ครับผู้ซื้อก็สามารถออกตั๋วเงินนะครับเพื่อชำระหนี้ไปก่อนได้ นั่นหมายความว่าสังเกตว่าก่อนที่จะมีการออกตั๋วเงินได้นะครับ มันจะต้องมี หนี้มาก่อนอยู่แล้วนะครับหนี้ก่อนอยู่แล้วในตัวอย่างที่ยกเมื่อกี้นี้ก็คือ เรามีสัญญาซื้อขายอยู่ก่อน นะครับ แล้วค่อยตามมาด้วยสัญญาตั๋วเงิน นะครับ และในขณะเดียวกันตั๋วเงินเองมันก็เป็นสัญญาประเภทหนึ่งด้วยนะครับ ตั๋วเงินเองก็เป็นสัญญาประเภทหนึ่งด้วย สัญญาว่าอะไรนะครับ สัญญากับผู้รับตั๋วเงินว่าเขาเนี่ยจะได้รับเงินตามตั๋ว ดังนั้นจะสังเกตว่ามีสัญญาซ้อนกันอยู่2อัน อันที่1ก็คือสัญญาซื้อขาย อีกอันหนึ่งก็คือสัญญาตั๋วเงินนั่นเอง นะครับ ดังนั้นสังเกตได้ว่านะครับสัญญาตั๋วเงินเนี่ยมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้โดยลำพัง นะครับ มันจะต้องมีสัญญาอื่นอยู่ก่อนแล้ว พูดง่ายๆคือมีมูลหนี้อย่างอื่นอยู่ก่อนแล้ว นะครับ ทีนี้มีข้อสังเกตว่านะครับ การที่เราจ่ายเงินค่า สินค้าด้วยตั๋วเงินไป นะครับ จะถือว่าเป็นการรับชำระหนี้อย่างอื่นตอบแทนหรือไม่นะครับ เพราะวัตถุแห่งหนี้นะครับที่ผู้ขายต้องการได้รับนั่นก็คือเงิน นะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เราให้กับผู้ขายไปนั้นกลับเป็น กระดาษใบหนึ่ง นะซึ่งถ้าเกิดผู้ขายนะครับรับกระดาษหนึ่งไปกระดาษใบหนึ่งไป แทนการรับชำระหนี้ด้วยเงิน ถามว่าในกรณีเช่นนี้จะถือว่าผู้ขายยอมรับชำระหนี้อย่างอื่นตอบแทน และจะส่งผลทำให้หนี้ ตามสัญญาซื้อขายนั้นระงับไปด้วยหรือไม่ นะครับ ในกรณีเช่นนี้นะครับ ตามมาตรา 321 วรรค 3 เนี่ยนะฮะได้บัญญัติเอาไว้นะครับรับรองผลเอาไว้ว่าในกรณีที่ชำระหนี้กันด้วยตั๋วเงิน นะครับ ในกรณีนี้นะครับหนี้นั้นจะระงับไปต่อเมื่อมีการใช้เงินตามตั๋วแล้วเท่านั้น ดังนั้นในกรณีที่มีการชำระหนี้ด้วยตั๋วเงินนะครับอย่าไปกังวลว่าไม่ต้องกังวลว่ามันจะเป็นการรับชำระหนี้อย่างอื่นตอบแทนและทำให้หนี้ระงับ เนื่องจากว่านะครับมาตรา 321 วรรค 3 เนี่ยก็ได้บัญญัติกฎหมายสำทับไว้ชัดเจนว่า ถึงแม้ว่ามีการชำระหนี้ด้วยตั๋วเงินแล้ว ก็ไม่ได้ทำให้หนี้นั้นระงับไป ซึ่งหนี้นั้นจะระงับต่อเมื่อได้มีการใช้เงินตามตั๋วแล้ว ดังนั้นเราจึงไม่นำเรื่องของการรับชำระหนี้อย่างอื่นตอบแทนมาใช้ในกรณี ชำระหนี้ด้วยตั๋วเงินนะครับในกรณีนี้ นะครับทีนี้นะครับเนื่องจากว่านะตั๋วเงินเป็นนิติกรรมสัญญาประเภทหนึ่งนะครับเป็นสัญญาเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้นี้สัญญาว่าจะมีการใช้เงินตามตั๋ว นะครับปัญหาก็คือว่าแล้วตั๋วเงินนั้นมีแบบหรือไม่นะครับจริงๆนี้นะครับถ้าดูตามตัวบทบัญญัติของกฎหมายแล้วจะสังเกตได้ว่ากรณีใดที่กฎหมายจะกำหนดให้เรื่องนั้นเป็นแบบเนี่ยมักจะกำหนดไว้ในตอนท้ายของมาตรานั้นว่าถ้าไม่ทำตามที่กำหนดไว้จะตกเป็นโมฆะ แต่ในกรณีของตั๋วเงินนั้นนะครับนักศึกษาไม่ได้มีการกำหนดเอาไว้ว่านะครับถ้าไม่ดำเนินการตาม1 2 3นะฮะ สัญญาตั๋วเงินนั้นจะตกเป็นโมฆะนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้กำหนดเอาไว้ว่านะ ต้องทำเป็นหนังสือจดทะเบียนตกเป็นโมฆะไม่มีนะครับแต่ว่านะครับ แม้ไม่มีแบบ แต่การทำสัญญาตั๋วเงินเนี่ยนะครับ ตราสารที่จะปรากฏหน้าตาออกมาเป็นตั๋วเงินได้นั้นกฎหมายกำหนดรายละเอียด ของการเป็นตั๋วเงินแต่ละประเภทไว้ค่อนข้าง ละเอียดมาก นะครับจนอาจกล่าวได้ว่าเป็นลักษณะที่มันยิ่งกว่าแบบของนิติกรรมเพราะถึงขนาดกำหนดรายการของตั๋วไว้เลยว่าในตั๋ว1ใบเนี่ยจะต้องประกอบรายการอะไรไว้บ้างเช่นตามมาตรา 909 นะครับในเรื่องของตั๋วแลกเงินเนี่ยนะครับกฎหมายได้กำหนดเอาไว้ว่าในตั๋วแลกเงินนั้นจะต้องประกอบไปด้วยรายการทั้งหมด8รายการ ถ้ารายการไม่ครบถ้วนนะครับตามมาตรา 910 เนี่ยนะครับจะถือว่านะเอกสารฉบับนั้นไม่สมบูรณ์เป็นตั๋ว นะครับ ดังนั้น มันจึงมีลักษณะที่ยิ่งไปกว่าแบบเพราะแบบโดยปกติเนี่ยจะไม่ได้กำหนดรายการเอาไว้นะครับส่วนใหญ่ก็กำหนดแค่เพียงว่าทำเป็นหนังสือและจดทะเบียน นะครับหรือจดทะเบียน ลักษณะแบบนั้นซึ่งสังเกตว่าไม่ได้กำหนดว่า ในหนังสือนั้นจะต้องมีรายการว่าอะไรบ้างแต่ในกรณีของตั๋วเงินเนี่ยนะครับจะกำหนดเอาไว้นะครับว่าในตั๋วเงินนะเช่นตั๋วแลกเงินจะต้องมี8รายการและก็ต้องมีครบทั้ง8รายการนี้ถ้ามีไม่ครบก็ไม่สมบูรณ์เป็นตั๋ว นะครับทีนี้ก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นมาว่าเอาแล้วถ้าเกิดมีกรณีเขียนเกินกว่าที่กฎหมายบัญญัติเอาไว้ล่ะ นะครับตรงนี้ตามมาตรา 899 เนี่ยนะครับก็จะบัญญัติเอาไว้ว่านะครับข้อความใดที่กฎหมายนั้นไม่ได้อนุญาตให้เขียนลงไปในตั๋วนะครับถ้ามีการเขียนลงไปนะข้อความเหล่านั้นไม่มีผลต่อตั๋วนั่นหมายความว่าคุณอยากเขียนข้อความอะไรลงไปเพิ่มเติมลงไปนะครับเช่นติ๋มรักต่อยนะเขียนลงไปบนตั๋วแบบนี้ข้อความติ๋มรักต่อยไม่มีผลต่อตั๋วนะครับไม่มีผลต่อตั๋วนะครับแต่อาจจะมีผลต่อความรู้สึกก็ว่าไป นะแต่ ไม่ส่งผลต่อตั๋วอย่างไร นะครับถามว่าจะเป็นตั๋วหรือไม่เป็นตั๋วย้อนกลับไปดูอันเดิมครับตามมาตรา 909 เช่นตั๋วแลกเงินมีรายการครบถ้วนหรือไม่ถ้ามีรายการครบถ้วนก็สมบูรณ์เป็นตั๋วแลกเงิน นะครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาครับเรื่องของตั๋วเงินกับการโอนสิทธิเรียกร้องนะครับเนื่องจากว่านะครับวัตถุประสงค์ของกฎหมายในการที่มีตั๋วออกมานั้นนะครับ ต้องการให้มันใช้งานได้เหมือนอย่างตั๋ว ต้องการให้มีการใช้กันได้เหมือนอย่างขอโทษครับเหมือนอย่างเงินนะเหมือนอย่างธนบัตร นะครับ ดังนั้นเมื่อออกกระดาษใบหนึ่งมาแล้วนะครับ มีมูลค่า 100,000 บาท เขาก็ต้องการให้กระดาษ1ใบนะครับ มูลค่า 100,000 บาทนี้สามารถเปลี่ยนมือไปได้ การเปลี่ยนมือก็เป็นการโอน นะสิทธิประการหนึ่งเช่นเดียวกัน นะครับ ซึ่งหลักการทั่วไปของการโอนสิทธินะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอนสิทธิเรียกร้อง หรือโอนสิทธิอย่างไรก็ตาม โดยปกติเราจะใช้หลักการที่ว่าผู้รับโอนไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอน แต่ในกรณีของตั๋วเงินนั้นนะครับกลับเป็นข้อยกเว้นของหลักการที่ว่ามานี้ โดยเราจะใช้หลักการที่ว่าผู้รับโอนมีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอน ซึ่งถามว่าทำไมจะต้องกำหนดให้มีหลักการแบบนี้อยู่ในตั๋วเงินในวงเล็บนะฮะไม่ ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ยังไม่ได้เขียนหลักการแบบนี้ไว้ชัดเจนนะครับ แต่จากการประมวลนะฮะของเนื้อหาของตัวบทเรื่องของตั๋วเงินแล้วจะสังเกตได้ว่า นะครับกฎหมายเนี่ย ให้การคุ้มครองแก่ผู้รับโอนสิทธิ์ นะครับ ถึงแม้ว่าผู้โอนสิทธิ์จะมีสิทธิตามตั๋วนั้นบกพร่องไปบางประการ แต่ถ้าเกิดผู้รับโอนสิทธิ์ นะครับ เมื่อได้รับโอนตั๋วไปแล้วนะครับ เราจะใช้หลักการผู้รับโอนมีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอน นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้รับโอนตั๋วว่านะครับ มีโอกาสจะได้รับเงินตามตั๋วนะครับ ไม่ว่าใครที่เขาโอนเงินมาให้ โอนตั๋วมาให้ จะมีสิทธิบกพร่องอย่างใดๆก็ตาม แต่ผู้รับตั๋วมานั้นมั่นใจได้ว่าตั๋วที่อยู่ในมือของตัวเองนั้น จะใช้ได้ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลักการดังกล่าวนี้นะครับ มันก็จะมีข้อยกเว้นนะครับ ซึ่งจะเป็นข้อยกเว้นที่เป็นการตัดสิทธิ์ของผู้รับโอนตั๋วไปนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของคุณสมบัติและการทำหน้าที่ของผู้รับโอนตั๋ว นะครับ ว่าได้ทำตามหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดไว้หรือไม่นะครับ เช่น สิทธิในตั๋วนั้นบกพร่อง เช่นรายการในตั๋วไม่ครบอย่างที่บอกไป เช่นตั๋วแลกเงินต้องมีรายการครบ 8 รายการ แต่รายการขาดตกบกพร่องไป ไม่สมบูรณ์เป็นตั๋ว เมื่อไม่สมบูรณ์เป็นตั๋วผู้ที่รับโอนตั๋วไปก็ไม่มีสิทธิ์ในตั๋วนั้นอย่างตั๋วเงิน นะครับ หรือผู้รับโอนตั๋วนั้นเป็นผู้ไม่สุจริตสมคิดกันรับโอนตั๋วทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าตั๋วนั้นมีความบกพร่อง หรือผู้รับโอนตกเป็นผู้ประมาทเลินเล่อเช่นตั๋วมีรอยขีดฆ่านะครับ ไม่สอบถามไม่ตรวจดูให้ดีนะครับ ในกรณีเช่นนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินตามตั๋ว นะครับเดี๋ยวเรื่องของการเป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินตามตั๋วเราค่อยพูดกันต่อไปในอนาคต นะครับ ทีนี้ ประเด็นถัดมาครับก็จะเป็นเรื่องของการแปลงหนี้นะครับ ตามหลักทั่วไปของการแปลงหนี้นะครับนักศึกษามันก็จะทำให้การแปลงหนี้นั้น ส่งผลทำให้หนี้เดิมระงับนะฮะการแปลงหนี้ถือว่าเป็นเหตุอย่างหนึ่งที่ทำให้หนี้นั้นระงับ นะครับ ทีนี้คำถามก็คือเอาละการชำระหนี้ด้วยตั๋วเงินนั้นจะถือว่าเป็นการแปลงหนี้หรือไม่ นะครับ ในกรณีเช่นนี้นะครับนักศึกษาอย่างที่บอกไปตอนต้นตามมาตรา 321 ก็คือ การชำระหนี้ด้วยตั๋วเงินนั้นหนี้จะยังไม่ระงับ นะครับและจะระงับต่อเมื่อได้มีการใช้เงินตามตั๋วแล้วเท่านั้น ดังนั้นในกรณีนี้จึงสังเกตได้เลยว่าการชำระหนี้ด้วยตั๋วนั้นไม่ได้ทำให้หนี้ระงับ เมื่อไม่ได้ทำให้หนี้ระงับ จึงไม่มีผลเป็นการแปลงหนี้ นะครับนะเพราะมูลหนี้เดิมยังคงอยู่นะครับไม่ได้ทำให้มูลหนี้เดิมนั้นระงับไป เอาละครับก็จบลงไปนะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการแนะนำกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าตั๋วเงินนั่นคืออะไรนะครับ สรุปสั้นๆเลยนะฮะจากที่พูดมาทั้งหมดนะฮะตั๋วเงินก็เป็นสิ่งที่เราสามารถใช้แทนเงินได้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนมือได้เหมือนอย่างกับเงินทั่วๆไปเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นกระดาษใบหนึ่งเนาะนะครับที่ถูกสมมุติขึ้นมาว่าให้มีมันสามารถใช้แทนเงินได้ ดังนั้นจึงต้องมีกฎหมายมาบัญญัตินะกำกับเรื่องของการใช้ตั๋วเงินนั้น เป็นการเฉพาะแยกต่างหากจากเรื่องของเงินทั่วๆไปนะครับ นั้นในคราวนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ จบ part แรกไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใน part อื่นๆนะครับ ใน part ที่2นะครับ สำหรับคราวนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ